สวัสดีครับท่านผู้ชม จะให้ดูบรรยากาศหลังจากสวดมนต์ทำวัดเย็น ที่ป่าช้าบ้านคำศรีตำบลหนองบัว อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บรรยากาศพี่น้องประชาชน รับอาหารจากโรงทานนะครับ บรรยากาศน้ำโดยทั่วๆไปของเขื่อนลำปาวตอนนี้น้ำกำลังขึ้น
เยอะ ครับ คนเยอะมาก ราว 200
บรรยากาศน้ำนี่สวยงามเลย
กว่าคน
หลวงตากลับเข้าที่พักค่ำนะครับ
ครับที่มาสวดมนต์เย็นกับหลวงตาวันนี้
ชมพระจันทร์ ในคืนวันก่อนวันเพ็ญ
โรงทานก็เยอะครับ
น้ำกำลังสวยงาม วันนี้ก็ มีบรรยากาศให้พวกเราได้รับชมกัน หลวงตาก็จะอยู่ที่นี่อีก2คืนนะครับ ก็คือคืนวันที่5คืนวันที่6พอเช้าวันที่7นี่ก็จะออกพรรษา ออกพรรษาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางกลับไปยังที่พักสงฆ์บ้านเสาเล่าใหญ่ อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม ก็มีญาติธรรม สอบถามเข้ามาในคอมเมนต์ว่าหลวงตาจะกลับวันพรุ่งนี้ไหม พรุ่งนี้ก็คือวันที่6นี่ยังไม่กลับนะครับ ยังไม่ได้ออกพรรษา ออกพรรษาจริงๆก็คือวันที่7นะครับ วันนี้ชาวบ้านก็เลยมากัน มากมายมาร่วมทำบุญ ส่งท้ายก็ไม่ได้ส่งท้ายจริงๆ ส่งท้ายจริงๆก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คงจะมากันเยอะแยะ เราจะให้ชมบรรยากาศการออกโรงทาน บรรยากาศยามค่ำที่ป่าช้าบ้านคำศรีความสวยงามของน้ำเขื่อนลำปาว เรามาชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับ
คนเยอะนะครับวันนี้คนเยอะมาก ราว200กว่าคน ครับที่มาสวดมนต์เย็นกับหลวงตาวันนี้นะครับ โรงทานก็เยอะครับ ก็มีโรงทานไอศครีม นี่ก็เป็นเจ้าภาพโรงทาน ครับก็เริ่มมาต่อคิวต่อแถวนะครับ คนเยอะครับวันนี้ ประมาณ200กว่าคนครับ ครับนี่ก็เป็นเจ้าของโรงทาน ลองท่าน เออ ไทยไกลๆไทยไกลๆกัน ไทยไก่ปันได้ยังผู้ใหญ่อยู่ ครับคนเยอะมากครับวันนี้ ต่อคิวต่อแถวไกลมากครับ จากโรงธรรม ลานธรรมนะครับ ไกลมากครับ จากโรงธรรม ลานธรรมนะครับ โอ้สาธุ สาธุ ลงทานเยอะครับ
สาธุ ข้างหลัง เนี่ย กินไปจะชิมกันนะ
เอาอย่างครับเอานมปังกล้วย กล้วยนี่นะ ครับ เอามาเลยครับหยิบมาเลย
เพราะว่า ถือว่าเป็นความลับเนี่ย ก็คืออันยอดอะไร มันคือได้ ครับสาธุ ดีแล้ว
อืม ครับหลวงตาว่า มันสวยงามมากตอนกลางคืนนะครับ เพราะ ดวงจันทร์ก็ เป็นแสงจ้านะครับกระทบกับน้ำ ผมเลยบอกกับหลวงตาว่าตรงที่เรามองเห็นแสงไฟ จะเป็น ตำบลภูดิน เขตอำเภอเมืองนะครับก็อยู่ห่าง จากเราถ้าทางน้ำก็จะประมาณ 7-8 กิโลนะครับตรงที่เรามองเห็นไฟ ครับไปตรงโน้นนะครับเป็นตำบลภูดินอำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ถ้านั่งรถไปก็หลายกิโลนะครับแต่ถ้าเราไป ทางเรือก็ประมาณ 7-8 กิโลนะครับ